นี้นะครับ วิธีการเติมลมก็คือว่ามันจะมีหัวต่อ สวมเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ เติมลมนะครับแต่ก่อนที่จะเติมนะครับเราต้องคลายน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้มันจะเป็นน็อตตัวเล็กๆนะครับเราต้องคลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถ้าไม่คลายเนี่ยเติมลมไม่เข้านะครับ พอคลายออกมาแล้วนะครับ เราถึงจะเติมลมได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันล็อกมันล็อกหัวลูกศรอยู่ นะครับ พอ คลายออกมาแล้วเราถึงจะเอา หัวที่เป็นหัวต่อตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปแล้วก็ถึงจะเติมลมได้นะครับ แต่วันนี้หัวต่อเราไม่มีนะครับ เราก็จะใช้วิธีการแบบ บ้านๆเลยนะครับเดี๋ยวเรา ใช้ สายยางสวมเข้าไปเลยนะครับสายยางสวมเข้าไปเลย นะครับ สมมุตินะครับสมมุติว่าตรงนี้มันจะเป็นท่อลมนะครับท่อลม เราไม่มีหัวต่อนะครับเราก็ใช้ท่อลมนี่แหละครับ สวมไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ สูบลมเข้าไปนะครับมันก็จะได้อยู่นะครับ หัวแบบนี้เราไม่สามารถที่จะใช้ตัวนี้เติมได้นะครับ เราก็จะ ไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ แต่ว่าเราก็จะใช้แค่สายยางนะครับท่อลมท่อน้ำมันเนี่ยครับ ท่อน้ำมันสวมเข้ากับตัวนี้นะครับตัวสูบ ตัวสูบแบบเหยียบนะครับ ก็จะใช้แบบระบบธรรมดานี่แหละครับ อันนี้สวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปแล้วเราก็ บีบตัวนี้ล็อกไว้นะครับแล้วเราก็จะเอาตัวนี้นะครับ มาสวมเข้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แค่นี้ก็สูบได้แล้วนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็สูบได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เยี่ยมไปเลยนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่ามันจะวัดแรงดันไม่ได้นะครับเราจะไม่รู้ว่าแรงดันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัววัดแรงดันนี้มันเสียนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ